วันนี้ iPhone 16 เปิดตัวมาดูว่าจะมีอะไรว้าวบ้าง Apple Watch ใหม่ Apple Watch 10 ทุกคน เอ้ย ก็มีไทเทเนียมเพิ่มเข้ามา มาพร้อมกับ Apple Watch Ultra มีสีใหม่ด้วย นั่นไง AirPods 4 AirPods 4นี่ไงบอกแล้วมา และ AirPods 4 ก็คือมา 2 รุ่นตามคาดด้วยนะ และ iPhone 16 ครับผม โอ้โห สี รอบนี้ อุ้ย สวยนะ สวยนะ อุ้ย Camera Control Caption Button ที่ใครว่านะ มาละ มาละอุ้ยสีสวย สีสวย มาโปรต้องว้าวแล้วนะ อย่าบอกนะ สีทอง ทองไม่เหมือนที่ลือด้วยนะ ลือมันแบบทองแปลกๆนะ นี่แหละ นี่แหละ มันเรียกว่าสี gold ไหมเนี่ย มันรู้เสียสี gold ป่ะนะ แต่สีทองแหละเป็นสีทองแล้วกัน อ่ะปุ่มได้เหมือนกัน แต่ความทองต่างๆตรงนี้สวย เท่าที่ดูก็คือซื้อแหละ อย่าซื้อมาลองให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเป็นยังไงเนาะซื้ออะไรคิดจะซื้อ iPhone 16 เหมือนกันนะครับผม อันนี้บอกเลยนะ ต้องมั่นใจตั้งแต่วันแรกที่เราไปรับเครื่องเลย ด้วยการปกป้องระดับโปรจากฟิล์มกระจกโฟกัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกระจกกันรอยหน้าจอ Ultimate Glass นี่ที่รองรับแรงกระแทกได้ถึง 2 เมตร แล้วก็รับประกันให้อีก 1 ปีด้วย หรือจะเป็นตัวกระจกกันรอยเลนส์กล้องแบบด้านนะครับ ตัวนี้กันรอยดีเยี่ยมเลยนะฮะ และติดออกมาแล้วเนี่ยสีสวยเรียบเนียน ถ่ายภาพออกมาก็ไม่ drop เลย เพราะว่าฟิล์มโฟกัสนะฮะเขาแข็งแรงกันรอยขีดข่วนได้ดี พอดีกับขอบหน้าจอแล้วก็ขอบเลนส์ด้วยนะครับ และติดแล้วเนี่ยหน้าจอยังใสและก็ touch ลื่นได้เหมือนเดิมเลย ซึ่งทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของ Focus Focus Store หรือว่า focusshield.com ได้เลยนะครับ